เคยได้ยินแต่สุกี้ตี๋น้อย แต่นี่ข้าวแกงตี๋น้อยเปิดใหม่
เราก็เหมากินทุกเมนูในร้านไปเลย
แต่ช่องเราจะเหมากินธรรมดาได้ไงหนึ่งข้อของวันนี้ห้ามเลือกกินเอง
กฎ คือ
ต้องสุ่มกินเท่านั้น จะได้กินข้าวแกงกี่อย่าง มีอะไรบ้างในจานและจานนั้นจะได้กินแบบปกติหรือคลุกรวมกันต้องสุ่มทั้งหมด
ถ้าได้แกงกับแกงกับแกงรวมกันมันจะออกมาเป็นยังไง
อร่อยมากกินข้าวแกงตี๋น้อยวันนี้จะเป็นยังไง
เป็นอะไรตอน
แล้วเราจะได้กินอะไรคลุกกับอะไรบ้าง ตามไปลุ้นกันเลย
ทุกคนต่อไปนี้เราจะไม่ลงคลิปวันเสาร์แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลงคลิปวันอังคารและก็วันศุกร์เวลาหกโมงห้านาทีค่ะ เจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ทุกคนถ้าพูดถึงตี๋น้อยอะเราจะนึกถึงสุกี้ใช่ปะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้เราจะมาเหมาข้าวแกงตี๋น้อยค่ะทุกคน เป็นร้านข้าวแกงของตี๋น้อยที่เพิ่งเปิดใหม่เลย
อืม
แล้วช่องเราเป็นช่องกินใช่ไหมแล้วก็กินเยอะอยู่แล้วด้วย
ถูกค่ะไม่ต้องบอกทราบเลย
แล้วก็เลยเหมาเลยค่ะเพราะว่าที่นี่ราคาดีมากค่ะทุกคนทุกคนเห็นไหมจานละสามสิบเก้าบาทแล้วถ้าเราซื้อข้าวแกงแบบหลายอย่างในจานมันก็จะถูกลงไงไปค่ะทุกคนเราเข้าไปเหมาข้าวแกงตี๋น้อยกัน
สามสิบเก้าบาท
<laughs> นี่ไงทุกคนราดข้าวหนึ่งอย่างสามสิบเก้าบาทสองอย่างสี่สิบห้าบาทถ้าราดข้าวสี่อย่างห้าสิบห้าบาทเราก็เอาสี่อย่างไปเลยสิคุ้มกว่า
ใช่จริงๆอ่ะเราสามารถเอาสี่อย่างได้แต่ว่าเธอจะไม่มีสิทธิ์เลือก
ใช่ แล้วก็เหมาไปเลยสี่อย่างทุกจานทุกจานทุกจานฮะ
เธอจะไม่มีสิทธิ์เลือกว่าเธอจะได้กินกี่อย่างเพราะเราจะใช้ระบบสุ่มค่ะ
เราไม่ได้คุยกันมาก่อนนี
ถ้าเธอ ได้ถ้าเธอสุ่มได้ห่นึ่งอย่างเธอก็กินแค่อย่างเดียวไปค่ะ ถ้า อะไร คุณพี่คะ
อ้าว เราไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยเนาะ
เราก็ไม่เคยคุยกันมาก่อนตลอด เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบนั้นเสมอไป
ว่าเราคุยกันมาก่อนได้ไหม
ไม่ได้
อาสุ่มยังไง
เธอจะสุ่มแค่ว่าเธอจะได้กินแค่หนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่
ไม่ได้ไม่ยุติธรรมค่ะหมอมาตั้งไกลทำไมได้กินแค่หนึ่งสองสามจริงทำไมน้ำไม่กินสี่อย่างในหนึ่งจานถูกกว่า
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ no no ไม่เธอไม่แต่ว่าฉันอาจจะได้กินอย่างเดียวเธออาจจะได้กินสี่อย่างก็ได้เธอก็อย่าเพิ่งประมาทดวงตัวเองสิ
แรนดอมเลยปะ
ได้เลย
ศูนย์ ถึงสี่
อืม
สุ่มตรึม
หนึ่ง ปากลับบ้านค่ะศูนย์ ศูนย์อย่าง เอาอีกสักทีนะอาจจะเป็นศูนย์
เราก็ต้องสักทีค่ะเพราะว่าศูนย์อย่างมันจะไม่ได้กินสุ่มแล้วนะ
อืม เห็นไหมฉันบอกแล้วอย่าประมาทดวงตัวเอง
นอกจากจะศูนย์แล้วก็สี่ไปเลยเพราะว่าวันนี้สวยๆสอเสือบาเกี่ยวปะ
อ่ะถ้าดวงนี้ดวงดีไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปข้างในมีให้สุ่มอีกค่ะ
หนูเลือกกินเองไม่ได้จริงๆหรอ
ไม่ได้ค่ะขอโทรศัพท์ค่ะเอาโทรศัพท์มาค่ะ
ทำไมเอาไปทำอะไร
เอามานี่เราสุ่ม
เธอทำอะไรอ่ะ
ที่สุ่มอยู่ไหนนะ
สุ่มใหม่
เสร็จแล้วค่ะคุณน้อง นี่คือเมนูที่มีทั้งหมดวันนี้
แล้วไง
สี่อย่างก็ไม่มีสิทธิ์เลือก
หมูมะนาวผัดพริกหยวกหมูผัดผักรวมหมูสับเขียวหวานหมูหมูกระหนูต้องสุ่มหมดเลยเหรอ
ถูก เริ่มเลย
หนึ่งสองสามอ๋อมันเลยกิ๊กกิ๊มันเลยกิ๊กกิ๊มันเลยกิ๊กกิ๊เพียงอ๋อ
หมูมะนาว
อย่างแรก
หมูมะนาวเอาโอเคลำดับแรกคือหมูมะนาวค่ะ
หมูมะนา ว อย่างที่สองในจานของเราก็คือ
ไข่ดาว
อะไรอ่ะ โอเคก็โอเคก็ดีไงเป็นท็อปปิ้ง
ก็มีอยู่
มาตั้งไกลได้กินไข่ดาว
ต่อ
หมูมะนาวไข่ดาวอันต่อไปเราจะได้กิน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  ผัดคะน้าหม
อะไร โอูเค
สุดท้ายค่ะอย่างที่สี่ สุดท้ายค่ะอย่างที่สี่
สุดท้ายค่ะอย่างที่สี่
เขียวหวานหมู
เขียวหวานหมู
โอเคเข้ากันได้อยู่มีอะไรบ้างนะลืม
หมูมะนาว
หมูมะนาวไข่ดาว
คะน้าหมู
คะน้าหมูแล้วก็เขียวหวานหมู
โอเคค่ะ
มีแต่หมู
สั่งค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะดูดิ
ใช่
สุดยอด
เธอเขาไม่ได้ตักให้น้อยเลยนะ
แล้ว ไม่น้อยเลยทุกคน เนี่ยห้าสิบบาทมาเรามากินกันดีกว่าค่ะทุกคน
อย่าพึ่งค่ะ
อะไรคะ
มีการสุ่มอีกหนึ่ง หนึ่งอย่างสุดท้าย
อะไรมันจะสุ่มอะไรก็นี่ก็อาหารอยู่ตรงหน้าแล้วทำไมหนูยังไม่ได้กิน
มี มีสุ่มสองอันว่าได้กินทั้งหมดคลุกรวมกันหรือว่าจะได้กินแบบนี้
กินแบบปกติไม่ได้หรอ
คนปกติเขาก็กินแบบคลุกกัน
หนูกินแบบแย่ ถามหนูหรือยัง
หนู สองคนนี้กินแบบคลุกค่ะ
จริงหรอ
ใช่
จริงๆแล้วข้าวราดแกงอ่ะเขาจะต้องแบบนี้เลย
เห็นปะล่ะ มันคือ traditional มันต้องคลุก
ในหนึ่งจาน จริงๆมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็
ไม่เป็นไรเราเชื่อว่าเรามากับดวงยังไงก็ได้
ฮะกูรอดูเลยค่ะคนมากระดวง
อืม
อุ้ยทำไมคลุกกับไม่คลุกสีน่ารักจังแต่ฉันว่าสีฟ้าสวยสุด
สีชมพูวันนี้ดวงวางสีชมพูน่ารักน่า
ๆสีฟ้าค่ะ
นั่นไง
รักเฮ้ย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  เห็นบ้างกินแบบปกติคนทุกคนขาเพราะว่าหนูชอบกินแบบไม่คลุก
มันยังมีอีกหนึ่งแมตช์ค่ะไม่เป็นไรเนาะ
หืมทุกคนเอาจริงป่ะอันนี้ก็เหมือนคลุกแล้วนะเพราะว่าน้ำเปรี้ยวรวมกับน้ำหวานแล้วก็คะน้าเค็มๆใช่น้ำไหลรวมกันแล้ว
คือไหลรวมกันแล้ว แต่เดี๋ยวคิดดูว่า ถ้าคลุกอะ อะไร
อร่อยมาก
เป็นอะไรตาเหลือกแล้ว
อึ้งมาก
หืมผมว่าอร่อยมาก เฮ้ยทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ กินไปหลายคำมากเลยดู
เออ
ไม่ยุบเลยทั้งนี้เดียว ไข่ดาว อร่อยสุดยอดไปเลย เราไปต่อกันจานที่สองกันค่ะทุกคน ทุกคนค่ะเราเคลียร์จานแรกเรียบร้อยค่ะแต่เรายังไม่ได้ไปกินจานที่สองมันไม่ยุติธรรมเลยทุกคนทุกคนว่าปะ คนใส่หมวกนี่คือใครทำไมเขาได้กินในสิ่งที่เขาต้องการทำไมทำไมแล้วทำไมไอ้พวกเนี้ยทำไมได้กินในสิ่งที่เขาต้องการอ่ะแล้วแล้วหนูล่ะหนู
คือ คือเราทำได้ก็คือเดินไปตรงนั้นแล้วก็ชี้พี่อยากเอาอันนี้ค่ะเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ไม่ต้องสุ่ม
แล้วแล้วทำไมให้หนูสุ่มหนูก็อยากกินแบบพี่
นี่น้ำอัดลมไหมนะน้ำอัดลมไหมนะ
แต่เอาจริงๆนะถ้าพี่ฟุกสุ่มก็คงไม่ได้กินค่ะทุกคนเพราะว่ามีเนื้ออยู่สองอย่างนอกนั้นก็เป็นหมูหมดเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่จานที่สองของเราดีกว่าค่ะทุกคน เริ่มกันจานที่สองค่ะสุ่มว่าเราจะได้กินกี่อย่างสาม ไม่เห็นน้อยลงกว่าเดิมสักเท่าไหร่เลย
ลุยต่อเลยค่ะลุยเมนูเลยค่ะ
ลุย ลุย นี่เฮ้ยพี่ฟุกแอบเอาไอ้นี้ออกไปแล้วเหรอ
ใช่ก็อะไรกินแล้วจะได้ไม่ต้องกินซ้ำ
ไม่เป็นไรเรามากับดวงสามอย่างเราจะได้กินอะไรบ้างในจานนี้
อะไรอ่ะ
กะเพราหมูสับ
โอเค
ต่อไปอย่างที่สอง อยากได้พะแนงเนื้ออ่ะ ซุปเปอร์เนื้อตุ๋น
แล้วมีอะไรที่ไม่อยากกินปะ
มี
อะไรอ่ะ
หมูพริกหยวก
อ๋อเออมันไม่ชอบกินพริกตรงนี้ เออใช่
อย่างที่สามเราจะได้กินพะแนงเนื้อพะแนงเนื้อพะแนงเนื้ออุ้ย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 หมูทอดกระเทียมเฮ้ยโอเคมากๆเลยสามอย่างนี้
อะไรเนื้อ
หมูทอดกระเทียมค่ะเนื้อตุ๋นแล้วก็กะเพราค่ะ ฮะ
คุณพี่เอาหมูพริกหยวก
กะเพราหมูสับหมดค่ะทุกคน
เอาหมูพริกหยวก
ไม่ได้เราต้องสุ่มใหม่เราต้องสุ่มใหม่เราต้องสุ่มใหม่
เอาหมูพริกหยวก
กะเพราหมูสับหมดแล้วทุกคนแค่เรากินข้าวเมื่อกี้
พะแนง
กลับมาหมดแล้ว
พะแนง
ในเมื่อกะเพราหมูสับหมดเราก็ต้องสุ่มอย่างที่สามใหม่
ถ้าอีกรอบหนึ่งไม่ได้ฉันจะกดให้
เฮ้ยพะแนงเนื้อจะไปไหนจะไปไหน ต้มจืดสาหร่า
เอาเลยเอาเลย
ย
เอาเลยไปเลยสั่งเลยต้มจืดสาหร่ายค่ะคุณพี่
ต้มจืดสาหร่ายค่ะ
มาแล้วแก้วตา
เนื้อตุ๋นเขาจะแยกเป็นถ้วยไม่ใช่หรอ
ไม่ค่ะ
อ่ะดูน้ำนะคะมันผสมผสานกันระหว่าง ต้มจืดหมูสับกับซุปเปอร์เนื้อตุ๋น ไม่เป็นไรค่ะกินได้
น่ารักเป็นเมนูที่น่ารักอย่าเพิ่งกินค่ะหนู
หนูว่าอันนี้เขาเรียกคลุกแล้วนะ
ไม่ คลุกด้วยเนื้อมือฉันเองหรือว่าเธอจะคลุกเอง
สุ่มก็ได้ เรายอมสุ่มก็ได้ถ้าเรามากับดวงจริงเราก็ต้องได้ไม่คลุกสีชมพูคือถูกโฉลกกับเราวันนี้
สีฟ้าสวยมาก
สีชมพูสวย
สีฟ้าค่ะ
ชมพูชมพูชมพู
ค่ะ
ชมพูชมพูชมพู
ค่ะ
ชมพูชมพูชมพู
What the ฟ้าคือสีที่สวยที่ถูกโฉลกสีฟ้าคือสีที่ถูกโฉลกฮัลโหล
ทุกคนจานที่สองเราว่าเราดวงกุดมากเลยอะ กะเพราหมูสับเป็นสิ่งที่เราชอบกินที่สุดในชีวิต
อืม
หมดแล้วต้องมานั่งกินคลุกด้วยจริงๆที่เขาคลุกมาให้แล้วนะพี่ฟุกเนี่ย
ไม่ได้ค่ะคลุกเลย
ขอลองชิมก่อนได้ปะ
ไม่ได้ คลุกเดี๋ยวนี้ ดูแล้ว <laughs> คือข้าวต้องไม่เป็นสีขาวอ่ะ
แล้วมันจะให้มันเป็นสีอะไรข้าวมันก็ต้องเป็นสีขาวคุณแม่ อาจจะอร่อยก็ได้ค่ะอ่ะมาม่าผสมกันสองรสยังอร่อยเลย
ใช่
เราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้จะอร่อยหรือไม่
เธอเอาจริงๆป่ะ
ทำไมคะ
มันอาจจะกลายเป็นเมนูที่อยู่ดีๆแล้วเธอไปกินข้าวแล้วแกแล้วอยากกินตลอดก็ได้
ก็ใช่ไงใครจะไปรู้
ฉันไม่ได้แกล้งเธอนะ ไม่แน่ใจขออีกคำ <laughs> มันคือต้มจืดที่ผสมกับ อธิบายสิ
ต้มเนื้อตุ๋นที่พี่ฟุกกินเมื่อกี้มันรสชาติยังไงคะ
มันเป็นเปรี้ยวๆแล้วก็แบบสดชื่นสดชื่น
อ๋ออันนี้ไม่เปรี้ยวเลย
เป็นต้มจืด
แต่ว่าอร่อยนะ
อืม
หอม
โชคดีของเธอมันยังมีอยู่ตรงที่อะไรรู้ปะ
อืม
มันมีหมูกระเทียมมาเบรกเว้ย มันไม่ได้เป็นน้ำทั้งหมด
เฮ้ยทุกคนอร่อยนะ
เพราะว่าหมูกระเทียมกับข้าวแค่กินก็อยากสองอย่างก็อร่อยแล้วไง
อืมเนี่ย สามอย่างรวมกันนี่หมูกระเทียมมีเนื้อตุ๋นแล้วก็มีต้มจืด
เป็นไงล่ะ
กินได้
กินได้แต่แยกกันดีกว่า ใช่ไหม
ไม่มีอะไรทำเราได้หรอกค่ะ
เธอแต่ออกมาแล้วมันไม่ค่อยน่ากินเหมือนกันเนาะมันไม่เหมือนข้าวคนอ่ะ มันเหมือนข้าวแบบบู
มาลุ้นกันตรงนี้ดีกว่าว่าต่อไปเราจะได้กินกี่อย่าง
เธอ
หืม
เราบอกว่าเราจะมาเหมาไม่ใช่หรอ
อืม
เรายังกินไม่ครบเลยนะวันนี้
ก็เหลือพะแนงเนื้อผัดผักรวมหมูสับและหมูพริกหยวกจริงๆไม่ต้องกินก็ได้หมูพริกหยวกอ่ะเฮ้ยหรือสุ่มให้ได้หนึ่งอย่างไหมเราจะได้กินพะแนงเนื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ้าวไปไหนอ่ะ
กินไปก่อนกินไปก่อนมันยังเหลืออีกเยอะเลยกินไปก่อนเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ไปไหนอ่ะ
แป๊บเดียว สั่งข้าวค่ะเอาหมูผัดพริกหยวกแล้วก็ผัดเผ็ดแล้วก็พะแนงค่ะใส่จานเดียวกัน ราดเลยค่ะ และอันนี้คือเมนูโปรดแจ่มใสนะคะหมูผัดพริกหยวก นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่คือสามเมนูที่เหลือที่คุณจะได้รับประทานโดยที่คุณไม่ต้องสุ่มค่ะ ขออนุญาตแสดงความยินดีกับคุณ เพราะดิฉันแจ้งแม่ครัวว่าขอพริกหยวกเน้นๆ นี่ไงไม่ต้องสุ่มแล้วเราไม่ต้องสุ่มแล้วเราจะได้รับประทานเลย
ไม่เราเมื่อกี้กำลังกินแบบเออมีความสุขนั่งเล่นโทรศัพท์ไปกินลูกชิ้นอะไรอย่างนี้ไป
ไม่เราต้องทำภารกิจของเราให้ครบตามที่เราสัญญากับคนดูไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่าเราบอกเขาว่าเราจะมาเหมานั่นหมายความว่าต้องกินทุกอย่างในร้านและนี่คือเหลือสามอย่าง
เราพี่จะให้หนูสุ่มตั้งแต่แรกทำไมเราก็ไม่สั่งสั่งให้มันเต็มไปหมด
ไม่ได้เธอก็จะสั่งเอาแค่ที่เธอชอบอยากสี่เมนูใส่จานมาดิ คนอย่างเธออ่ะฉันรู้
คุณรู้ว่ากินกินพริกหยวกแรงมากมากเลยอ่ะ
เชิญรับประทานทุกอย่างแล้วก็ช่วยบอกด้วยว่ารสชาติออกมาเป็นยังไงครับ
ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรล่ะแม่
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยเราต้องกินเราต้องสุ่มด้วยว่าเราจะคลุกหรือไม่คลุก
หนูหนูลองสุ่มไหมลองสุ่มอันนี้ก่อนไหมว่าหนูจะได้กินอะไร
อ่ะลอง
หนูว่าคนอย่างหนูไม่ได้กินพริกหยวกแน่ๆ
พระเจ้าบอกว่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นหรือยังคะนี่
หนูว่าคนอย่างหนูไม่ได้กินพริกหยวกแน่ๆไม่ได้กินพริกหยวกแน่ๆแน่ๆแน่ๆไม่อยากสุ่มมันต่อไปแล้วว่าคุกหรือไม่คุกอ่ะเหมือนรู้ชะตากรรมเลย
คุก อย่าประมาทดวงตัวเองอาจจะแย่ก็ได้
ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยที่พูดอะ แต่หนูว่าเมื่อกี้ดวงไม่ดีไปแล้วรอบเนี้ย ดวงดี
ดวงมันมากับสีฟ้า
สีชมพูเป็นถูกโฉลกค่ะสำหรับหนูจริงๆสีชมพูเห็นปะดูมันไม่ต้องลุ้นเลยอันเนี้ยเห็นปะมันมันจะมันจะมันจะกัดก็ไปจะกูแกค่ะกันก็กินได้เลยค่ะ
สีฟ้าค่ะ ฉันเดาเลยว่าน่าจะเป็นสีฟ้า กินได้เลยแต่ว่าต้องกินทุกเมนูเดี๋ยวเฝ้าดูอย่างนี้เลยว่าจะตักเมื่อไหร่ คือดูอย่างนี้เลยอ่ะ
จะดูอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เราจะไม่ตักพะแนงที่ใกล้กับพริกหยวกค่ะเราจะตักพะแนงฝั่งนี้นะคะ
เธอ
อะไร
ถ้าฉันเป็นเธอนะฉันจะกินในสิ่งที่ฉันไม่ชอบก่อนแล้วก็กินอย่างอื่นล้างปาก
ไม่ค่ะหนูจะกินสิ่งที่หนูชอบก่อนแล้วหนูก็กินค่อยไม่ชอบแล้วค่อยกลับมาวนสิ่งที่หนูชอบค่ะ
เฝ้าเลยเฝ้ามองเลยนะคะ
นี่พะแนงนะคะ
อร่อยจริง
พะแนงเนื้ออร่อยมาก
ๆใช่
แล้วอันนี้อะไรอะคะเนี่ย
อันนี้เห็ดหอมผัดน้ำมัน
ผัดผักรวมเหรอ
อืมใช่
อ๋อผัดผักรวมคือหมดไปแล้วเหลือแต่เห็ด
ใช่แล้วแต่เห็ด คือคนอื่นตักกะหล่ำปีไปหมดแล้ว
หืมแล้วนี่ก็ไม่ชอบกินเห็ดอันนี้เพราะว่ามันมีกลิ่นของเขา
ฉันชอบสุด
ต่อไปค่ะหมูพริกหยวกนะคะ
ๆมีพริกหยวกด้วยนะคะหาดีๆค่ะอย่าพลาด
ขอลองชิมก่อนชิมก่อนขอลองชิมหมูอย่างเดียวก่อน
ตาแข็งมากตาแข็งสุดๆเหมือนฉีดโบท็อกซ์มาสี่วัน
อันนี้ใช่ไหมพริกหยวก
ใช่ ไม่ใช่อันนั้นนะหอม อันนั้นคือพริกสีสีฟ้าแดง
แล้วไหนคือพริกหยวกอะแม่
เอาจริงๆเฉลยปะ
อ่า
ฉันไม่ทำลายเธอขนาดนั้น
จริงปะเนี่ย
ฉันบอกว่าไม่เอา พริกหยวก
จริงเหรอ
เอาแต่หมู
จริงเหรอ
สุดท้ายแล้วก็ต้องกินยังไงก็ต้องกินอยู่ดีก็ต้องมานั่งเขี่ยอยู่ดีเพิ่มขยะฟู้ดเวสให้โลกใบนี้ด้วย
งั้นหนูกินให้หมดเลย
มีเฉลยมากกว่านั้นอีก
อะไรคะ
ฉันไม่ได้พูดอะไรกับแม่ครัวเลย <laughs> เข้าใจคำว่าหนังซ้อนหนังซ้อนหนังซ้อนภาพยนตร์ซ้อนหนังปะ
เหมือนคนเราฝันแล้วซ้อนฝันแล้วซ้อนฝันว่าฝันว่าตัวเองตื่นแต่ตัวเองฝันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เมื่อกี้คิดว่าฝันดีแล้ว
มันจะมีเพื่อนคนหนึ่ง
มันจะมีอยู่แล้วยีนึง
ที่เป็นเพื่อนแบบนี้
เออ
ไปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย